สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาอัพตัวละครเนาะหรือมาทำการ Evolution นั่นเองเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะมาอัพตัวยิวอีกตัวหนึ่งนะ ชื่อว่ามุชิมุชิเนาะ ซึ่งเป็นตัวผีเสื้อเนาะ เรามาดูกันเลยว่าถ้าเราวิวัฒนาการไปแล้ว ตัวมุชิมุชิจะน่ารักขนาดไหนเนาะ
私を見て綺麗だと。
นี่ สวยมาก แถมฮิวแรงด้วยนะ นี่เขาได้กดทำการวิวัฒนาการไปแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าน่ารักแบบถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าเขาก็มาแนะนำการวิวัฒนาการของตัวมูชิมูชิไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะ ถ้าว่ายังไงก็ขอช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครแบบมีคอมเมนต์อะไรที่แบบสงสัยหรือว่ายังไงอะสามารถทิ้งไว้ใต้คลิปได้หรือไม่ก็กดไปพิมพ์ในที่เพจได้เลยเนาะ เขามีเพจด้วย เขาก็ใส่ไว้ใต้คลิปนั่นแหละเนาะ ถ้าว่ายังไงก็บ๊ายบายนะ รักทุกคนมากนะ จุ๊บๆช่วงสนับสนุนสินค้าเนาะ ถ้าหากว่าใครชอบหรือว่าสนใจสติกเกอร์ไลน์หรือว่าอีโมจิน่ารักน่ารักเนาะ หรือว่าธีมหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สามารถยิง คิว อาร์ Code เพื่อเข้าไปเลือกดูได้เลยเนาะว่าสนใจสินค้าตัวไหนชอบอะไรยังไงเนาะ เอาที่เพื่อนๆชอบนะ นี่ ซึ่งพวกสติกเกอร์ลายพวกเนี้ยเขาอะเป็นคนวาดเองเนาะ แต่ก็ไม่รู้โดนใจเพื่อนๆหรือเปล่า แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆบางส่วนเนาะที่แบบเข้ามาอุดหนุนแล้วก็เข้ามาซื้อเนาะ เขารู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็นั่นแหละมาขอบคุณเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบว่าช่วยในเรื่องนี้เนาะ ถ้าว่ายังไงก็เขาขอจบการแนะนำสินค้าไว้เพียงเท่านี้นะคะ สินค้าก็จะมาใหม่เรื่อยๆเนาะ เพื่อนๆต้องเข้าไปดูเอาเองเนาะว่าชอบแบบไหน บ๊ายบาย